ีทางอาจารย์และคณะกรรมการญาติโยมปั่นทิ้นตายทิ้นเนื้อและกรรมการตัดสินใจเพียงได้โดยมอบเครื่องศึกษาให้กับนักเรียนนอกที่ได้เข้าในโรงเรียนพิจิตรสมนอกและครับขอบคุปปะขณะออกคนญาติโยมคณะกรรมการที่เพิ่นได้เดินทางมาห่วงในเส้นทางที่การเข้ามากค่ ยุ่งยากแน่ยากพอสมควรเนาะก็จะเป็นเป็นเป็นเส้นทางที่ยุ่งยากพอสมควรโดยอเพราะฉะนั้นอ่าเดี๋ยวอ่าก็สิขอขอญาติโยมได้อ่าร่วมกันอมภนัมาเฮาก็จะได้อ่ามอบอ่าให้กับน้องๆเรียนเนาะที่โดยเรียนอยู่ในอ่าเขตสวนบทโดยอันนี้คือคือโรงเรียนนักเรียนท่ากับสัตว์อยู่ในประมาณพอโดย โดยเพราะฉะนั้นจะเบิ่มน้ำกันเนาะว่าขั้นตอนต่อไปครับจะได้เห็นสีหมอบ มอบตึ้มมอบเครื่องพิมตอร์แล้วก็มอบลำโพงแล้วก็มอบให้โรงเรียนเลยบอกอาจารย์ห้งเรียนแล้วโรงเรียนเป็นจะได้มอบให้กับเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยนักเรียนเนาะต่างๆเนาะฆษณาจะเอาไปเป็นไปชมรำกันเนาะโดยโฆษณาญาติโยมจีบขอมกันซัพพอร์ตเยอะมากแล้วกับอุปกรณ์โฆษณาทำกัารทำมาเนาะก็ขอเจริญพรเนาะโดียคอ่ะพี่น้องขออนุญาตเมื่อนี้จะให้พระอาจารย์เปิดคลิปใหม่ตู้ซิดเลยพี่น้อง เนาะกาบพ่อพอ่อกันครับทุสิตปันสุขพี่น้องเลยกับพาจานก่อนพาจานจะเดินทางกลับอเมริกามืออื่นพี่น้องเลยขึ้นยนต์มืออืนน่นบ่อาจารย์ยนต์มืออื่นมืออื่นในการจะไปลงมืออื่นจะไปลงเวียดนามขน้อยกินฮอดแรกแบบนี้พาจานส<อ>ิกะปะอะไรกันพี่น้องเว<อ>้ยประมาณเดือน สองเนาะเดือนสองมาใหม่เพราะว่าต้องกลับไปภูระไปเวียไปงานเนาะโดยข้าน้อยไปงานซอยเรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นได้เฮียห้องต้องการมากกาุสน้อยทำคุนเนาะโดยข้าน้อยเท่าพี่เฮียห้องต้องการมากอมาซอยทางพี่เนาะก็คือการที่เห็นท่นแหละก็คือแต่ลบบอลที่ไปเนาะก็คือเป็นสิ่งที่อ่าต่ลบบอลที่ไปก็คือเป็นสถานที่กันดานทั้งนั้นเนาะโดย ลำบากในการมีการนอนไปมากการไปดลบุญญาณมได้อมโมทนาน้ำกันการในที่เข้าถวายก็คือเข้าไปมอบบอไปเหตุบุญเหตุยังบอไปฮามองคลมองนี้บอคือเป็นที่ที่ลำบากที่สุดเขาจึงจะไปเนาะเขาจึงจะไปเพราะตอนั้นทางทีมงานสูดสิ้นเนี่ยจิมงานพ่อแม่ครูบาอาจารยนเนี่ยที่ไปน้ำการเนาะอันนี้ก็คืออันนี้จะเป็นอ่าแ่นแม่คนที่อยู่เซโนเนาะเพิ่นได้สภาพอ่า ตู้เนาะมันได้ีกระพราาตู้ถวายตู้ตู้ตู้ลำโพงตู้ลำโพงเนาะแล้วก็จะเป็นทีมงานมาจากบ้านทีมใต้แน่ทีมเหนือแน่มาทำกันเนาะการใช้หลายๆคนถวายปลื้มการถวายปลื้มถวายสอประวัติน้องๆนักเรียนด้วยการเป็นมองสถานที่สนบทเนาะการใช้ความ อ่าเจริญเน่จักน้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่ออกตนเนี่ยดงได้ห่วงกันอนุโมทนาเนาะอนุโมทนาเม่เด้อผ่าจารย์ผู้สาวหูเด็กน้อยเจ้าคนเห็ดอย่างกันนะพาผ่าจารย์ไปเบิ่งก่อนพี่น้องโอ้ระวังผ่าจารย์จะเป็นจะเป็นลักยนเนาะจะเป็นนักเรียนอ่าอาจจะเป็นนักเรียนรุ่นอ่าปฐมเนาะปฐมแล้วก็ตอนนี้กเนกำลังอยู่ในความที่แบบว่าเตรียมพร้อมที่จะเข้ามอบ อ่าปึ้มมอบปึ้มแนวมอบเครื่องกีฬาต่างๆเนาะที่ขอกตองญาติโยมที่อนุโมทนามาเนาะอ่าติดตามตอนต่อไปเนาะเพราะว่าเขาจได้เข้าไปห้องการแล้วจเข้าไปเตรียมมอบเนาะก็เริ่มพรติดตามตอนต่อไปอ่ะพี่น้อยเนาะโดยโดยขน้อยโดยอะไรนสติ ก็ไดู้ล่ประานอเีเรื่องอามานิโลอามานิโลบอ๋อะคนอยู่ออมานิโลแถวเียงเป็นบ่อมทบ่เป็นงานขอกะนักเลยข้นกน้อยนี่ค่ะเป็นข้อของเื่อนเป็นข้อของเก่อนและน้องสาวคนละสีมามือบันทึกเซนล์เดือนนี้เดือนที่สองนี่ ขน้อยศรีพาปาีปากันขน้อยสิีพาปาเมื่อทอดทานอยู่อันพวกัวมันเดาห์เจดกาเีบอเดารบอกขน้อยส้างแล้วแล้วัวนันยังเป็นต้นพื้นต้นพื้นยังบกพอต้นพื้นบกพอและขนอยว่าศรีพาปาเดือนสิบวันที่เสาเอตังเดือนสิบวันที่เสาสอเแห่เมื่ออนั่นแล้วยามาขนอยก็แล้วใบยาสออยู่นันันวันนั้นเบด นิสาเบิร์ตคุณให้จัดเดือนอแม่คุณให้จัดเรือนอะไรขอวันหย่ายังงานอยังบ่ถึง้งยังบ่ถึงในย่าก็ต้องได้ต้องได้ไปต่อไปต่อคุณดือนตัวขน้อยในสามเดือนจะไปต่ออีแม่ก็มาแต่ต่างประเทศบ่อีแม่มาสามปีแต่ได้มันจะไม่กาบป่ะ เท oh ี่ยวไปเที่ยวมาขาวาัอม่านเมื่อได้แล้วเขาเลยอต่อวิชาอยู่ที่แบเดือน้เลยอยู่านอยู่ที่คหืะเนยแม่นัขน้อยหันำนานแล้วขน้อยจะเีปลายเ็ไข้อเท่าหันละแปีแม่อยู่เซอยู่เซโนนี่บอโดยอยู่เซโน่ทุนบหันในบ้งพันสีโอ้แคบทางบ่แไหม

ไปแล้วมาหาแล้วขยันบพุทไปดยนี่อันนี้ก็มามาน้อกันเบิดบ่อนี้อ๋อดยไปชนะก็ไปเวด้ยด่าดย่าวันที่สิบสองวันที่สิบองแ่ตัดบาดยาหน้าแล้วเอันเทนันทีบากองอาชา้ิสุบาอาจารย์ถนไปด้เก้าอปะเทแล้วนารียวาการอากาเมื่อเา ข่วมาใส่ไดลายเอืนอยมาหกมาโมสดายกินเนี่ยนะไม่นซ้องฮัลเล็นเอาเขาหวานเอาเข่าไปาวคั่ว้ัวก็ประมาณส่งตัวสี่ตสี่ตูขัวอยู่ใช่ไหมขัวเซฟเบียกาเมืองยังอ่ะนะเมือขัวเออขัวลงแกงกอกเกาะนี่บ่แกงกอกตา บอลลงลิงจังหาเจ้าว่าครัวอันอักรั่ชิมหาลงแกงกอกบแม่ครัวตัวน่ะบ้านูันแม่บ้านเือเมืออนตัวน้อยคบัดครัวอันนี้รถบ่มีคนสั่งเนาะครัวอันรักษาชิมหาสิลงแกงกอกนะแม่มึงมุนบ่แล

ี่ตันเท่านกว้างหันาเมตรท่นยาวหั84เมตรแล้วสำเรียบร้อยแล้วไปไปมอบเลยได้ไหมเพ็นเพนกำลังชิมมอบเลยไปไปมอบเครื่องก่อนบะยังไมลายดอกหญ้ายดสามแสนแต่สิบพันหมด่อ้สามแสโดยไา คป็นสมบุกขมา้สนบุกขมากแ่ไหนนี่เป็นสมบุรม์โอ้มันบี่อโอเคพี่น้องไปเนาะการฆ่ามางกาอ่าการพระมักรอ่าเพิ่นกำลังสีมอบเครื่องมอบคองพี่น้องไย ทางพี่อาจารย์อาจารย์ทางพี่แมทางผู้สมีโดยคือพี่น้องกันเลยเพราะว่าเพิ่นเข้าไปอันซอยวัดอยู่เรื่อยบัตรจันยะทานบ่วันเออแล้ี่ขน้อยจะเอาลูกชายขน้อยไปบวชน้าเพิ่นเออเพราะว่าพวกครูบาก็ไปสร้างศาลาน้าเพิ่นจนแล้วเออคัสร้างรุ่นนี้เลยเพิ่นย้ายวัดนี่ขน้อยลงไป โมเมนต์วัดที่สามที่สี่แครับวัดที่สามเลยวัดที่สามเลยน้อยสามเล,ลยแลม่ไปพุ่นก่อนโอ้อ่าพินพ่นเพินพ่นกระร้งสิไปมอบอยู่ผูกพี่น้องโอ้เล็กน้อยกับป้าก็สบายดีรึสบายดีรึโอ้โหนชลูชอนร้อนอยู่พี่น้องเลยให้กวาเพ็ดปวกอันนี้เนาะแบบเพ็ดปวกเลยอันนี้ อ่ี่น้อหนงอู๋จากันผูกันกระเพื่อนแต่เอะขึนข้นอยากได้้องได้กองได้โปงขึ้นมัดบ้านทิ้ันดีแน่เลยเนแล อันออกเป็นมหานอยันรวมกันเลย่องตัดผ่ามาสบายดีเบอร์จุคนเด้อเด้อเอากะเด้ลยเดือดดือดมอเคื่อง้องทีอ่าันไดรข้น้านอนลทางกลทางกลแลก็จะได้มอบให้กทางโรงเรียนจุดสูงเนาะ ผสมลำกลวยผสมรมลำวยทางทางมันมีทางผสมกับอานรบ้างางผสมธรรมทธยมที่เปิ้นได้หยบรวมกันมากครับมีทางสติ๊กเกอร์หรือว่าลำโพงแล้วกับทางเครื่องจิ้นแล้วกับตุ้งเขียนที่เปิ้นได้อนุโมทนานําการก็คือเป็นตัวรักก็คืออ่าอินเนอร์เปิ้ลนอ้ดเลยขาจากาอันนี้เจ้าอธิการวัดบานกินใต้ บ้านนใต้และกับ่ารพนาญาติโยมทีปามาจากบ้านจีนบ้นินใต้และกับบ้นไกลซิดมีไก่เคียงและกอจะเป็นข้อมนวยการเนาะโดยสบาดีด้วยการอเปฐมเนาะอันโดยสบาดีเนาะอสะย้อยอันน้ยมอันนี้เป็นข้อมนวยการมอสระโดยมด้บ้านเลย ทั mm ้งในบ้านดิค่ะพักบ้านเพื่อท่านเลยค่ะโอ้โดยในบ้านเนาะผู้บ้านนะครับสำหรับเป็นโอกาสดีๆเนาะทางอ่านอาจารย์และก็ทางคณะญาติโยมก็ได้เดินทางมาอ่าจากปันใจสีตุลใจเยี่ยงและการได้มามอบโดยการนำพาของอ่าญาซ้อนนะญาซ้อนคนใดแนะนำก็เลยอ่าได้พากันมาเนาะเสียสละเวลาพากันมาเราไม่เห็นอากาอิ่มอกอิ่มใ ขออนุโมทนาทางญาติโยมทางผูาได้บริมาด้วยตัวเอง็ดีฝากประตูปัจจัยมาก็ดีโมทนาพื่งเขียนมาก็ดีสว่ว่าทางเฮาได้ทางทีมงานของเฮาพร้อมทางขาะญาติโยมได้มามอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องสมบูรณ์ใจเนาะแล้วก็อนุโมทนาน้ำทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนเกี่ยวของในการที่มอบเครื่องเขียนเครื่องเขียนใหคกับน้องๆมาเทียนซึ่งํำสวยนมือนกับขอเจริ เฮาขออนุญาตอย่างเนาะเฮาเป็นเมือ่อสิขออนุญาตเก็บภาพถ่ายน้องเลยเนาะโดยจะมีหลายหลายคนนะ,นะ วได้ได้อาจารย์อาจารย์จะไปรอไทยบ่ครับเพราะว่าทางอาจานพนมีเวลาน้อยเอาเอาโอกาสหนักก็ได้โดยมีแต่มอบและก็ชิพ้าผาจานพนอ่ากลับเลยโดยโดยขาหุลวงโดยขายหุบรวง จะเกิดีกแยงเลยเพราะว่าตัวลำโพงคือนใหญ่บนลำโดยอ่อนอ่าใหญ่ๆบุตรลำียขาวันเด้อพี่น้องเดออปิเตอร์นี่ปิญยาดูนี่อ๋อปิเตอร์นี่แม่นคองนีมักบานตะตอของผ้าจานช่อนเนาะก็ปุ้มไปออกลายลายลายคนห่วมกัน